โควิดนะครับกลายเป็นปัจจัยที่กำลังซ้ำเติมตลาดอสังหาริมทรัพย์เมืองไทยนะครับตอนนี้กำลังซื้อดิ่งหนักนะครับทำให้มีการเหลือขายเนี่ยเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในฝั่งของตัวตลาดคอนโดมิเนียมตอนนี้ในเมืองในเมืองกรุงนะครับกรุงเทพนะครับมีคอนโดเหลือขายเนี่ยมากกว่า เจ็ดหมื่น ยูนิตทำให้บรรดาผู้ประกอบการนะครับพยายามที่จะเร่งลดแลกแจกแถมเพื่อที่จะระบายสต็อกนะครับขณะที่การเปิดโครงการใหม่เขาบอกว่าแค่ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยยอดเปิดโครงการใหม่ต่ำที่สุดในรอบ แปด ปีนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดีมานด์ไม่มีเลย ทุกอย่างชะลอกันไปหมดฮะ
อืมก็เป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์กันไว้
เป็นไง ก็สถานการณ์โควิดคุณจะเปิดใหม่ยังไง
เปิดไม่ไหว
ปัญหาของคุณคือว่าในสถานการณ์ตอนนี้โจทย์ใหญ่ของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์คือจะขายสินค้ายังไง
อืม
ที่มีอยู่นะ อย่าไปคิดถึงของใหม่นะ
ใช่
<laughs> เอาแค่เฉพาะที่ทำเสร็จสร้างเสร็จขายและขายอยู่ยังขายไม่ออก
ใช่
เอาสต็อกของตัวเองอะจะปล่อยปล่อยยังไง
อ่า
คำถามใหญ่ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีบางเจ้าเขารู้ทันสถานการณ์เขาปล่อยไปแล้ว
คุณจำได้ไหม
แสน
คุณจำ
จำได้
แสนสิริ
คุณจำแสนสิริได้ไหม
จำได้
อืม
เราจะเราจะมีวังในสลัมไม่ได้
ครับ
เราต้องทำโดยความเร็ว speed สำคัญที่สุด
อืม
และแสนสิริเขา speed เร็วคนอื่นยังอึกอึก
ครับ
ตั้งแต่เมื่อสามเดือนที่แล้วนะพี่โออืม
อึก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  และเป็นไง ตอนนี้เขากำเงินสดแต่ที่เหลือสต็อกรับประกันครับราคาโหมดของคอนโดมิเนียมอาคารให้เช่านะครับทาวน์เฮาส์บ้าน
ค่ะ
ครับ
เดียว
ค่ะ
หลังจากนี้ไปคอยดูว่าจะลดเท่าไหร่
ครับ
เขาบอกว่าถึงตอนนี้ยอดขายยอดเปิดเปิดคอนโดเนี่ยดิ่งหนักในรอบแปดปีถูกไหม
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ใครเปิดก็ขายไม่ออกเพราะตอนนี้คนต้องการเงินเงินเอาไปใช้จ่ายยังไม่ได้เลยนะฮะยอดขายดิ่งที่สุดในรอบสิบปี
ใช่
คือขายไม่ออกเลยคือไม่มีเปิดโครงการแล้วก็ขายไม่ได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นปีที่ซบเซามากๆของอสังหาเมืองไทยวันนี้กรุงเทพธุรกิจนะครับมาดูจากหน้าหนึ่งวันนี้เราสำรวจคือครอบคลุมทั้งหมดนะพี่โอพี่ฟาง
ครับ ครับ
ค่ะ
ทั้งในฝั่งของตลาดคอนโดมิเนียมและก็ตัวอาคารสำนักงานรวมไปถึงสินเชื่อในฝั่งของสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ด้วย
อืม ครับ
สิ้นยุคทองคอนโดสำนักงานโควิดฉุดกำลังซื้อสต็อกอาคารชุดท่วม เจ็ดหมื่นหกพัน ยูนิตอันนี้แค่ในกรุงเทพมหานครนะที่มีสต็อกคอนโดเนี่ยเหลือขายยกจากปี หกสอง มาปี หกสาม เนี่ยยังขายไม่ออก
อืม นี่คอนโดกับสำนักงานด้วย
อันนี้คอนโดอย่างเดียว
คอนโดอย่างเดียวอืม
เจ็ดหมื่นหกพัน ยูนิตนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของผู้ประกอบการตอนนี้คือระบายสต็อกที่เหลือขายนี่แหละออกไปให้ได้เร็วที่สุดของใหม่อย่าเพิ่งเปิดขายของเก่าก่อน
ครับ
คำถามก็คือว่าใครจะมาซื้อไงตอนนี้พี่โอ
อ้าวก็คุณดูนะ
เออต้องมีกลุ่มคนที่แบบว่ามีเงินจริงๆแล้วมันจะมีสักเท่าไหร่เป็นเปอร์เซ็นต์ของของ demand ทั้งหมด
คอนโด
ครับ
ในปัจจุบันในรอบเอาย้อนกลับไปห้าปีก็ขายใคร
หลายกลุ่มนะ
อ่าอ่าอ่าหาหาลูกค้าให้เจอสิคอนโดเขาขายอยู่สองกลุ่ม หนึ่งคือกลุ่มต่างประเทศ
อืม
ที่มีโควต้าอยู่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบครึ่งนึงอ่ะ
ครับ
กับครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ขายต่างประเทศหมดตอนนี้ต่างประเทศเป็นไง
ไม่มาไม่มาแล้ว
มาไม่ได้
ลำพังแค่ที่บ้านเขาก็ทรุดโทรม
ใช่ใช่
เงินในกระเป๋าเขามีไหม
ไม่มี
เขาก็เหมือนกับเรา
โดยเฉพาะจีนนะจีนนี่เป็นตลาดหลักของเรานะพี่โอใช่
เห็นไหม อ่าฮ่องกงสิงคโปร์
ค่ะ
เดี้ยงละนาว
ค่ะ
ครับ
กลุ่มที่สองคือคนรุ่นใหม่ ที่เป็นคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว
อืม อืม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 
และอยู่กันเพียงแค่คนสองคน
ครับ
อืม
ไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่
อืม
ถามว่าคนเหล่านี้เป็นยังไงครับถูกลดเงินเดือนครับ
อืม บางคนก็ถูกให้ออกจากงาน
เห็นไหม
อืม
เขาไม่ขายคอนโดที่เขาจองไว้ที่เขาอยู่ก็บุญโขแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเขา
หายเกลี้ยง
หวบ
อืม
หายเกลี้ยง
หายหมดเลย
อ้าว
อืม
ทีนี้คอนโดหรู
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของผู้ประกอบการทุกราย กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาห้าเดือนแล้วไม่มีรายได้
ครับ
อืม อืม
แคชที่เหลืออยู่ต้องไปดูแลลูกน้อง
อืม
สมัยเดิมเงินสดที่เหลืออยู่เอาก็เอาไปซื้อทรัพย์สินตอนนี้
ค่ะ
ขายทรัพย์สินครับเอาเงินมาดูแลลูกน้องเพื่อไม่ได้ปิดปิดกิจการ
อืม
อืม
แล้วคอนโดที่ไหนจะขายได้ล่ะ
ครับ
เคราะห์ซ้ำกรรมกรรมซัด
ใช่ครับ
แล้วมันจะเป็นสถานการณ์อย่างนี้อยู่อีกสักพักไหมอะพี่โอ เพราะว่าแต่ละคอนโดเนี่ยเขาก็มีกลุ่มเป้าหมายที่เขาสร้างมาแล้วก็เฉพาะเจาะจงลงไป เวลาเขาสร้างคอนโดเขาก็ต้องมีคอนเซปต์ถูกไหม
อืม
เออว่าเราจะขายคนกลุ่มนี้กลุ่มนี้ แล้วถ้าเป็นแบบที่พี่โอบอกเท่ากับว่าพวกนี้มันก็จะยังอยู่อีกนานนะสิ
ตอนนี้ปัญหาหนึ่งผมมีโอกาสเจอ banker
ค่ะ
เมื่อเสาร์อาทิตย์
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ จะเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ อัตคัดตั้งแต่เดือน ตุลาคมเป็นต้นไปจะเห็นภาพเลยเพราะกระแสเงินสด
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวก่อน นี่
ขายไม่ได้เลย
นี่เราพอจะคาดการณ์ได้แต่ต้องทนไปอีกเท่าไหร่เนี่ย พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา
แผลยังไม่โผล่ครับ
ตุลาอีกสี่เดือน
สี่เดือน
ครับแผลยังไม่โผล่ครับ
เนาะ อืม
เพราะถึงตอนนั้นอะไรตอนนี้คนเหล่านั้นพักหนี้บ้างอะไรบ้างก็ลากยาวกันไปพอถึงเวลาปึ้งเปรี้ยงเดียว
อ๋ออืม
อืม
พ้น
อืมอืม
ตุลาจะรู้ได้ว่า
ค่ะ
เงินสดที่แท้จริงที่อยู่ในมือที่พอจะผ่อนชำระให้กับบรรดาเจ้าหนี้
ครับ
อืม
มันจะเป็นเช่นไรและร้ายกว่านั้น ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นทุกหนึ่งในธุรกิจตัวใหญ่ที่สุดครับ
ค่ะ
ที่ทำอะไรคุณรู้ไหม
ค่ะ
ครับ
ออกตราสารหนี้ ตั๋วบี
โอ้โห
อี ตั๋วพีเอ็น
โอ้ยไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ
หุ้นกู้
พันไปถึงตรงนั้นเลยอ่ะ
และไอ้สิ่งเหล่านั้นต้องเอาไปใช้เขานะถ้าไม่ใช้มันจะทำยังไง
ไอ้พวกกองทุนน่ะลีดอะลีดอะ
เห็นไหม
เออ
กองทุนอสังหาริมทรัพย์กองทุนลีสก็เช่นเดียวกัน
เออ
ครับ
มีรายได้จากค่าเช่าใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
ครับ
ตอนนี้ทุกธุรกิจที่ทำธุรกิจเช่าอสังหาริมทรัพย์เขาทำไงให้พนักงาน work from home
ทำงานที่บ้านกันหมดแล้ว
แล้วพอเข้าสู่โหมดปกติเขารู้แล้วว่าขนาดที่เขาต้องใช้อยู่
ใช่ใช่
ครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
สี่ร้อย ห้าร้อย ตอนนี้หดลงมาเหลือสองร้อยก็พอ
ครับ
เจ็ดร้อย แปดร้อยตอนนี้หดลงมาเหลือสามร้อยก็พอ
อืม
คือความจำเป็นที่จะต้องไปแบกภาระต้นทุนด้านค่าเช่ามันไม่จำเป็นอีกต่อไปไงเ
อ่า
ลดสเกลกันลงหมดเลย
ออใช่
เนี่ย เฉพาะคอนโดคุณบอกว่าเมืองกรุง
เจ็ดหมื่น
เหลือขายอื้อ แล้วที่อื่นล่ะ
ใช่ฮะ
อ่ะดูก่อน
ที่อื่นก็เยอะเหมือนกันนะฮะ
อ่า
คือหลักๆเลยคอนโดเนี่ยแน่นอนในกรุงเทพมหานครนะ เจ็ดหมื่นหกพัน ยูนิตที่ยังเป็นสต็อกเหลือขายแต่มาดู
ค่ะ
ครับ
ยอดเปิดโครงการใหม่ดีกว่าพี่โอ
อืม
ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมามีโครงการเปิดใหม่นะฮะ แค่คอนโดอย่างเดียวเนี่ย ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ ยูนิตเท่านั้น นี่แหละตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบ แปด ปี อันนี้เราย้อนหลังเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือเฉลี่ยแต่ละปีเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่น ยูนิต ตอนนี้เนี่ยหายไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แค่สาม สามเดือนที่ผ่านมา ไตรมาสแรกเนี่ย
นี่ผม
อืม
นี่คือยอดขายคอนโด
ใช่ฮะ
ไม่เปิดขายใหม่ที่เปิดขาย
เปิดขายใหม่
เปิด
ใหม่
เปิดขายใหม่
เปิดขายใหม่ อ่ะมีตัวอื่นอีกไหม
อืม
คือตอนนี้เนี่ยที่น่าจับตาเลยก็คือในเรื่องของสินเชื่อแล้วก็หนี้เสีย คือยอดขายไม่มี สินเชื่อก็ไม่เติบโตเหมือนกันนะครับ ดูการเติบโตของสินเชื่อนะครับ ในกลุ่มของอสังหานะครับ ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย สินเชื่อใหม่เติบโตเพียงแค่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าลดลงไปเยอะมากเลยนะ เมื่อเทียบกับปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสองปี
ค่ะ
หกสอง
อืม
ที่บอกว่าตลาดต่ำสุดในรอบ ห้า ปีเนี่ย แต่สินเชื่ออสังหาเติบโตได้ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ไปไตรมาสหนึ่งเนี่ยหดตัวมา สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าคือในฝั่งของหนี้เสีย
ครับ
เอ็น พี แอล นะครับ ไตรมาสหนึ่งตอนนี้แตะ สี่เปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว ไตรมาสหนึ่งเนี่ยหนี้เสีย สี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าไปรวมกับตัวหนี้ที่อยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างนะฮะ
อืม ครับ
อีก หกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าตอนนี้หนี้ในฝั่งของอสังหาเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะฮะ ไตรมาสหนึ่ง
แต่มาหนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ หนี้เสียสี่
มันจะหยุดแค่นั้นหรือเปล่า
มันจะไม่หยุดแค่นี้สิพี่โอ แนวโน้มมันมากกว่านี้มีการประเมินกันนะครับว่าสิ้นไตรมาสสี่นะครับ
<laughs> เออ
จากประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิ้นปีตัวเลขจะขึ้นมาแตะ สี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
นี่ขนาดเขามีมาตรการต่างๆเพื่อที่จะช่วยเหลือใน
หนี้อสังหา
ก็คุณไม่มีเงินสดไง
เรื่องของการผ่อนนู่นนี่นั่นแล้วนะ
ถ้าคุณไม่มีเงินสดนะ
เออ
คอนโดมิเนียมธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
ได้รับผ่อนปรน
ค่ะ
ในการผ่อนชำระ
ค่ะ
ครับ
แต่สำหรับลูกค้าคนที่เช่าอยู่เขาผ่อนไหม
ไม่ได้ผ่อน
ไม่
คุณเห็นไหม แต่กำลังซื้อของคุณมีไหม
ไม่มี
เห็นไหม
ครับ เขาบอกไตรมาส
อืม
อ่า
สอง ไตรมาสสามเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นเท่าไหร่ ในฝั่งของหนี้เสียนะ มันมี
ค่ะ
ครับ
มาตรการรัฐออกมาพักชำระหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ แต่ตัวเลขหนี้เสียเนี่ยมันจะไปพุ่งสิ้นปี
โน่นนะคุณเห็นไหมที่ผมพูดอ่ะ
ไม่แต่ว่าจากจากไตรมาสสองไตรมาสสามมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆจากไตรมาสหนึ่งถูกไหมอ่ะ
ครับ
ใช่
ถึงแม้จะมีมาตรการนะพี่โอดูสิแต่ว่าการประเมินเนี่ยมัน
<laughs>
อืม
ก็ยังสูงอยู่
ใช
อืม
แล้วก็จะไปสูงแล้วก็พุ่งอีกทีเนี่ยอีกเกือบ
่
ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสสี่
อืม
ครับ
และนั่นจะนำเข้าไปสู่มาตรการพักหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ครับ
คุณเชื่อผมไหม การรวมกิจการจะเกิดขึ้นในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ช้าไม่นาน
อุ๊ย มีข่าวมานะพี่โอก่อนหน้านี้เนี่ย
ใครจะลงกับใครเหรอใครจะลงเดี๋ยวกระซิบ
<laughs> คุณคอยดู คุณคอยดูไม่รู้
เขาปฏิเขา
กระซิบบอกดิฉัน
ไม่รู้ว่า
ปฏิเสธไปแล้ว
หน่อย
ตัวเล็กจะซื้อตัวใหญ่หรือตัวใหญ่จะไปซื้อตัวเล็ก
อ่ะ
แต่ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้น เพราะ สภาพคล่องและปัญหาว่าด้วยเรื่องของกระแสเงินสดของธุรกิจนี้ ใครที่มือยาวกว่าคนนั้นมีโอกาสมากกว่า ถึงตอนนี้
อืม
อืม
คุณไปดูนะราคาของคอนโด
ครับ
สำนักงานเขาว่ากันว่าหดตัวลงมาอย่างต่ำคือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ใช่ ตอนนี้คือขายหั่นราคาเลย โดยเฉพาะคอนโดมิเนียมเนี่ย ถ้าถ้าใครมีเงินตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองในการซื้อ แต่ปัญหาก็คือมันไม่มีเงินนี่แหละ อันนี้เป็นปัญหา
อืม
อืม
ใหญ่นะครับ คือเราไปรวบรวมมาว่าตอนนี้เนี่ยอสังหาเขาต้องมีการปรับตัวยังไงบ้าง
ครับ
แน่นอนว่าบรรดาผู้ประกอบการชะลอการเปิดตัวโครงการใหม่ หันมาระบายสต็อกที่ตัวเองมีอยู่นะครับ
อืม
เพื่อที่จะเติมเงินสด การระบายสต็อกก็คือการลดราคา ตอนนี้นะครับประเมินกันนะครับ ขายเนี่ยลดราคามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อที่จะระบายสต็อกเนี่ย
เห็นไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาอยู่ไหม คุณซื้อไหม ถามคุณผู้ชมทุกท่านว่าคอนโดมิเนียมลดราคาลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกำลังซื้อจะมีไหม
ไม่มีอ่ะดิฉันว่าไม่มีดิฉันว่าฟันธงเลยว่าไม่มี
ถ้าไม่มีแล้วทำยังไงลดอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ก็ยังไม่มีไม่มีคนไม่มีจะซื้อน่ะพี่โอทำไงอ่ะ
แต่เขาจะขายอะ
เออไม่ไม่รู้จะขายใครอ่ะ
เพราะฉะนั้นคนขายก็ต้องดิ้น
ใช่ฮะ
อืม
นะฮะ
ตอนนี้ดิ้นกันอย่างเต็มที่
คุณเห็นไหมผ่อนเข้าอยู่ฟรี ยี่สิบสี่ เดือนผ่อนให้ฟรี
มัน มันจะมีมันจะ
อยู่
มาตรการ
มีวิธี
ฟรีสองปี
แบบนี้จะจะเกิดขึ้นอีกยาวเพียงแต่ว่าใครจะอั้น
การ เออ อืม
กันได้มากกว่ากัน
ทีนี้น่าสนใจ
ครับ
อืม
ดิฉันอยากพาไปดูเรื่องอาคารสำนักงานนิดนึงเพราะว่ามันโอ้โหเยอะมากเลยพี่โอเพราะว่าหากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราพูดถึง
ครับ
New ซี บี ดี ต่างๆนะคะที่อยู่ใจกลางเมืองอาคารสำนักงาน
อืม
Mixed Use ต่างๆตอนนี้คือปรากฏว่าทาง Nexus เนี่ยเขาเป็นที่ปรึกษานะคะเกี่ยวกับ Real Estate เนี่ยเขาบอกว่าจะมี supply ที่เพิ่มขึ้นในตลาดเนี่ยมากถึงสองล้านตารางเมตร
อะไรนะ
ในอีกสามปีข้างหน้าคือในอีกสามปีข้างหน้าคุณผู้ชมนับไปเลยค่ะว่าจะมีพื้นที่อาคารสำนักงานเนี่ยมันว่างลงอ่ะพูดง่ายๆ
เออ
อีกสองล้านตารางเมตรแล้วก็โดยปกติเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอัตราเช่าเนี่ยมากถึง
<laughs>
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะหายไปเกือบครึ่ง Mixed Use แล้วพี่โอไปดูไหมไปดูโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่ที่เราเคยพูดถึงไหมอ่ะ
อืมอ่าอ่าอ่าดูสิ
ครับ
คุณไอซ์พาไปดูเลยก็ได้ค่ะ
มีหลายโครงการเลยนะฮะ คือในช่วง สาม ปีนี้นะครับ อย่างโครงการ The Park อันนี้เป็นกลุ่มของ ที ซี ซี
อืม
เจ้าสัวเจริญนะ อันนี้เป็น อ่ะ อันนี้เป็นภาพรวมก่อนละกันที่บอกว่า
อ่ะภาพรวมก่อนดูภาพรวมก่อน
สามปีเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
อืม
หนึ่งจุดแปด ล้านตารางเมตรนะฮะ หลักๆเลยก็ในย่านใจกลางธุรกิจ ซีบีดี
อืม
เนี่ย หนึ่ง ล้านตารางเมตร เห็นว่า supply มันเพิ่มขึ้น แต่ในฝั่งของ demand อย่างที่พี่โอบอกเลยว่ามันลดลง
อืม
คน work from home กันหมดนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย demand กับ supply เนี่ยมันจะสวนทางกันแล้ว ต่างก่อนแตกต่างจากช่วงหลายปีที่ผ่านมาคือ demand ก็ขึ้น supply ก็ขึ้นอัตราการเช่าสูงมากนะ
ตอนนั้น คือตอนนั้นเราตื่นเต้นกันมากเลยอะ New ซี บี ดี ตรงนั้นตรงนี้ขึ้นคึกคักไปหมดแล้วโดยเฉพาะเส้นพระรามสี่พี่โอจำได้ไหม
อืมจำได้
จุดนั้นจุดนี้โครงการเดอะวันตรงสีลมตรงดุสิตธานีเก่านู่นนี่นั่นปรากฏว่าพี่โอดูนี่ Mixed Use ที่กำลังจะเกิดขึ้นไล่ไปเลยไหม
โครงการใหญ่ๆหมดเลย
เดอะพาร์คปีหกสาม
สุภาลัย
ดิยูนิคอร์นปีหกสี่
เออ
อ่า
สุภาลัยไอคอนปีหกห้า
The M Sphere
The Sphere ปีหกห้า
M M Sphere
อ่า The M Sphere นะ
อ่าหกปีหกห้า
อันนี้ของกลุ่มเดอะมอลล์
One Bangkok เฟสหนึ่งปีหกหกสีลมสแควร์ปีหกหก
วันแบงค์
One City Center ปีหกหกแล้วก็ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คปีหกหก
อืม
จะทำยังไงอ่ะ
โครงการใหญ่หมดเลยอ่ะ
จะทำยังไงอ่ะพี่โอนี่คาดการณ์กันว่ายังไงเนี่ยจะกลายเป็นแบบไม่หลงเหลงอ่ะ
ปัญหาปัญหาตอนนี้อันนั้นคือปัญหาอนาคต
อืม
อ่าอ่า
สร้างสำนักงานอยู่เพราะนั้นระหว่างที่สร้างก็อึดกันต่อไป
จะหยุดไหมจะมีโครงการไหน
อึดกันต่อไป คงไม่หยุดต้องอึด
อืม
เพราะคุณเบิกเงินจากแบงก์คุณต้องผลิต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 คุณเข้าใจไหมระบบสร้างไปเบิกเงินไป
ถ้าทำ ใช่ใช่เข้าใจ
อืม
สร้างไปเบิกเงินไปว่าไปอันนั้นยังไม่เปิดไอ้ที่เปิดแล้วนะครับใครที่ถือถือกองลีดอยู่ผมบอกให้เลย
เออ
value added หมายถึงตัวรายได้ของกองลีด
ครับ
ค่ะ
คือกองทุนอสังหาริมทรัพย์โครงสร้าง
อืม
ค่ะ
พื้นฐานที่ให้เช่าว่างั้นนะอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า
ใช่ใช่ใช่
ผมรับรองเลยครับ
อืม
อืม
ดำเลยล่ะล่วง
โอ้ยเมื่อเมื่อก่อนผลตอบแทนสูงมากนะพี่โอ
ถูก
ใช่
ปันผลก็สูง
ใช่
ไอ้กองลีดคืออะไรคือกองทุนที่เจ้าของเนี่ย
ครับ
นะฮะเอาเงินอนาเอาเอาเงินอนาคตมาใช้ในปัจจุบันเขาเอาไปแล้วจากคุณที่เขาถือหน่วยเพราะเขาขายหน่วยคุณเขาเอาเงินสดขายหน่วยคุณได้หกหมื่นเอาเงินหกหมื่นล้านเนี่ยมาบริหารจัดการเรียบร้อยแล้ว
ก็ไป รวบรวมใช่ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ถูก
โดยที่เหลือก็จะผ่อนจ่ายค่าเช่า
ใช่
ครับ
ให้กับคุณ
ค่ะ
เขาถือเงินสดคุณถืออนาคตแต่ตอนนี้อนาคตของคุณลดลงด้อยค่าลง
ทำใจได้อย่างเดียวใช่ไหม <laughs> ทำอะไรได้บ้างนอกจากแบบว่าทำใจ
อึดได้อย่างเดียวเหรอตอนเนี้ย
เออเราบอกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จะเป็นธุรกิจหนึ่งที่เวลาที่วิกฤตมันจะไปก่อนครับเพราะมันเป็น
เออแล้วมีค่ะ
สินทรัพย์
ครับ
มีคำแนะนำหรือว่ามีอะไรคนนักวิชาการอะไรที่เขาออกมาพูดถึงแล้วเขาควรจะคาดการณ์อะไรหลังจากนี้ไหมคุณไนท์ไม่มี
เขาบอกว่าอยากให้รอดูสถานการณ์ คือเขาก็ยังมีความหวังว่าคนไทยเอง เชื่อว่าทุกคนน่ะอยากมีบ้านเป็นของตัวเองไง
อืม
แต่ถ้าทุกอย่างมันดีขึ้นเนี่ย
อืม
แล้วมีการลดแลกแจกแถม ทุกคนเริ่มตั้งตัวได้เนี่ย ก็ยังหวังอยู่
แต่ว่าอย่างนี้
ใช
เขาก็ยังหวั
นะมันมัน
่
งว่ามันจะมีดีมานด์กลับมา
มัน มันน่าจะต้องแยกระหว่างเรื่องของที่อยู่อาศัย
อืม
กับอาคารสำนักงานให้เช่าเพราะว่าอันนี้คือความต้องการใช้งานเนี่ยมันคนละรูปแบบกัน
อืม ครับ
เอ่อที่เข้าใจว่าในที่อยู่ของที่อยู่ของประชาชนทั่วๆไปหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยน่าจะพอไปได้อยู่แต่อาคารสำนักงานเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปนะพี่โอเพราะว่าที่ผ่านมาเรา
อืม
work from home กันได้
ไม่รู้ธุรกิจปัจจุบันเป็นธุรกิจโมเดลเพราะฉะนั้นการปรับตัวของธุรกิจ
ครับ
มันต้องเป็นไปตามยุค
สำคัญ
อืม
สมัย
ค่ะ
นะครับออฟฟิศสำนักงานยังเติบโตแต่ว่าราคาที่เป็นอยู่ณปัจจุบันมันสอดรับหรือไม่
อืม
ขนาดของการใช้พื้นที่มันเหมาะสมหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามและก็ต้องปรับตัวกันตามสภาวะของธุรกิจที่แปรเปลี่ยนไปครับ
ค่ะ